หวานใจของนัตตี้ เปิดตัวแฟนนัตตี้เรียกได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์สาวกลุ่มที่กำลังมาแรงเป็นระดับต้นๆของไทยตอนนี้เลยก็ว่าได้ สำหรับสามสาวก้อยอรัชพร นัตตี้ นันทนัน และดรีมอภิชญา กับช่องก้อยนัตตี้ดรีม Channel ที่กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทำคอนเทนต์อะไรออกมาคนก็ตั้งตารอ ส่วนเรื่องหัวใจของพวกเธอก็ถูกจับตามองไม่แพ้กัน ล่าสุด เจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ก็ถึงคราวที่นัตตี้ นันทนัทจะออกมาเปิดตัวหวานใจบ้างแล้ว โดยหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าแมนณัฐภูมิ เหล่าสถิรวงศ์ เมื่อสาวก้อยถามว่าพี่แมนเป็นอะไรกับนัตตี้ ทางพี่แมนก็ตอบคำๆว่าเป็นพี่ชายที่แสนดี ส่วนนัตตี้แซวตัวเองว่าคุยคุยกันอยู่ยังจีบไม่ติด จนสองสาวดรีมและก้อยแซวหนักว่านี่ขนาดจีบไม่ติดนะเนี่ย แล้วเมื่อถามความรู้สึกคุณแม่ของนัตตี้ที่มีต่อพี่แมน คุณแม่ก็บอกว่าคนนี้น่ารักถูกใจคุณแม่มาก ไฟเขียวไปเลย สำหรับฐานะของพี่แมนก็ไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงอภิมหาเศรษฐีโรงงานผลิตท่อ สามพัน ล้าน พื้นที่โรงงาน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ไร่ ผลิตท่อที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยชนิด เอช ดี พี อี ซึ่งสาวนัตตี้เปิดเผยเพิ่มเติมว่า โรงงานรวมมูลค่าของต่างๆภายในด้วย ทำให้ทุนรวมกันและมูลค่าเยอะ นอกจากนี้รถที่พี่แมนพามารับสาวๆ ก็หรูหราอลังการ เพราะเป็นรถเบนซ์คันใหญ่ที่ตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมด ทำ